Playzone เว็บไซต์อันดับหนึ่งสำหรับคนชอบเล่นเกม จำหน่าย item code ไอ ดี เกม บัตรเติมเงินมือถือ บัตรเติมเกม อุปกรณ์ gaming gear และสินค้าไอทีทุกรุ่นทุกยี่ห้อ สะดวกรวดเร็วปลอดภัย การันตีโดยผู้ใช้กว่า หนึ่งแสนคน ครบเครื่องเรื่องเกมต้อง Playzone เท่านั้น ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
โอเคครับผมนะก็ขอกราบสวัสดีนะครับนะมิตรหลักนักเล่นเกม Garena Free Fire กันด้วยเลยนะครับนะก็สวัสดีครับผมนะวันนี้นะครับนะอยู่ผมนะครับนะกับรายการ God Gamer C นะครับนะสวัสดีครับผมนะสวัสดีครับผมสวัสดีครับนะก็สำหรับคลิปนี้นะครับนะผมก็จะมาสอนสำหรับกิจกรรมสายเปย์และก็กิจกรรมแบบ มาใหม่ล่าสุดนะประมาณนี้นะครับนะก็ถามว่ากิจกรรมมีกิจกรรมอะไรกันบ้างนะครับนะเดี๋ยวผมจะไปแนะนำกิจกรรมกันเลยนะครับนะก็กิจกรรมถามว่าเป็นกิจกรรมอะไรเดี๋ยวผมจะพาไปดูแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับไปติดตามช่องพับแซทีวีกันด้วยนะครับนะแจก item code แบบผมเลยนะครับนะแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับนะเดี๋ยวผมจะแจกเพชรให้สำหรับคนดูนะครับนะไปดูกันเลยนะครับผมนะ มาเราซื้อเพชรจำนวนหนึ่งรางวัลนะครับทุกคลิปเลยผมก็จะสุ่มแจกนะครับนะประมาณนี้แล้วก็สำหรับหนึ่งร้อยเพชรผมจะแจกให้สำหรับเมนแรกเท่านั้นนะครับนะแล้วก็สำหรับกิจกรรมในคลิปวิดีโอนี้นะครับนะผมจะพามาดูนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับนะก็เดี๋ยวพาไปดูกันเลยนะครับนะเป็นกิจกรรม อันแรกเลยนะครับนะเป็นกิจกรรมอันนี้เลยนะครับนะก็น่าจะเป็นเกิร์ฟฟิลอะไรนี่แหละมันเป็น skin เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง แบบ ที่มานานแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วก็คือเป็นกิจกรรมเออเหมือนเป็นเล่นโหมดอะไรเนี่ยแหละสักอย่างนะครับนะแบบโหมดกินเรียบเปล่านะประมาณนี้นะครับโหมดกินเรียบก็คือใช้แบบมันจะเล่นฟรีเนี่ยเออประมาณวันเสาร์ถึงอาทิตย์นะครับนะประมาณนี้เล่นฟรีหนึ่งตานะครับนะประมาณนั้นแล้วก็ถ้าใครแบบมีเพชรนะตอนแบบตอนนั้นเนี่ยก็คือน่าจะประมาณสิบเพชรในการเล่นนะครับนะก็ไปเล่นมาเพื่อได้รับที่หนึ่งก็จะได้รับประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบโทเค็นอะไรประมาณนี้แต่โทเค็นไม่ไม่มีแล้วสำหรับกิจกรรมนี้ก็จะเป็นกิจกรรมนี้ละกันนะครับกิจกรรมนี้ก็จะเป็นกิจกรรม พิเศษเกิร์ฟิลอะไรเนี่ยแหละนะครับนะก็จะเป็นด้านอันนี้เลยเป็นเออมีอันนี้แล้วก็อันนี้นะครับนะก็จะเป็นแบบประมาณนี้เลยสำหรับกิจกรรมนี้นะครับนะก็จะเป็นด้าน skin เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง สำหรับ skin นี้เลยนะครับเป็น skin ทั้งสี่ skin นี้ก็คือระยะลบหนึ่งสำหรับสีฟ้าความเร็ว reload สองบวกแม่นยำสองแล้วก็สำหรับสีม่วง damage หนึ่งลดระยะหนึ่ง magazine สองนะครับแล้วก็สีแดง damage สองอัตราการยิงลบเอ้ย magazine ลบหนึ่งแล้วก็แม่นยำหนึ่งนะครับแล้วก็อันทองนะครับอัตราการยิงสองบวกระยะหนึ่งแล้วก็ความเร็ว reload ลบหนึ่งนะครับแต่ผมเนี่ยผมอยากได้สีแดงนะครับเพราะว่ามัน ผมไม่ชอบปืนที่มันเบามากแบบมันถือแบบมันเบาจน damage มันไม่มีอะไรประมาณนี้ผมไม่ชอบนะครับผมชอบแบบถ้าปืน เอ็ม สี่ เนี่ยมันปืนที่เบานะครับแล้วก็สำหรับ damage ผมแนะนำให้เพิ่มนะสำหรับอันนี้แล้วแต่คนดูเลยว่าจะเอาไหนถ้าเป็นผมนะผมเอาสีแดงดีกว่านะครับนะก็คือมันเฟี้ยวดีนะครับนะประมาณนี้นะครับ เออแล้วก็กิจกรรมนะครับนะกิจกรรมตรงนี้ปั๊บปั๊บนี่เข้ามาตรงกิจกรรมก็คือเป็นกิจกรรมตำนานตรงนี้ก็คือสามารถกดเข้าไปได้นะครับเริ่มแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดถึงวันที่สามพฤษภาคมนะครับนะประมาณนี้เลยนะครับยี่สิบเจ็ด ก็ไม่กี่วันนะครับนะไม่กี่วันยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสามประมาณหกวันนะครับนะกิจกรรมนี้ประมาณหกวันเจ็ดวันนะครับผมนะแล้วก็กิจกรรมตลาดนัดออนไลน์ช็อปมากยิ่งลดมากนะครับนะยี่สิบสี่เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามถึงวันที่สามสิบเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับนะก็จะเป็นกิจกรรมตลาดนัดออนไลน์นะครับผมนะเป็นประมาณนี้เลยสำหรับกิจกรรมนี้นะครับนะเป็นทางด้านเซตผมขาวนี้เลยนะครับนะเซตผมขาวก็จะเป็นเออ สวยๆนะแบบถ้าใครมีแบบ ไอ ดี นี้ก็แบบมีเซตผมขาวเงี้ยคือแบบสวยมากนะสำหรับกิจกรรมนี้นะครับนะประมาณนี้เลยนะครับนะหรือหมดเวลาอีกสามวันเท่านั้นนะครับสิบเอ็ดชั่วโมงรายละเอียดก็ ประมาณนี้นะครับเลือกสามชิ้นที่เราต้องการแล้วก็มันจะลด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จากกิจกรรมนี้นะครับนะประมาณนี้เลยนะครับนะก็คือแบบจะถูกมาก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี้นะครับแล้วก็กิจกรรมอันนี้ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับนะผูก ไอ ดี ฟรีที่มาอะไรประมาณนี้นะครับ มาถึงอันนี้เป็นกิจกรรมมาใหม่ล่าสุดนะครับนะก็คือลงเล่นให้ครบนะครับแล้วก็ได้เป็นด้านเออเป็นด้านฟาร์มาร์นะครับนะยี่สิบกล่องเลยทั้งหมดนี้นะครับก็คือมันจะมีรายวันนะครับนะเดี๋ยวผมจะเด้งภาพขึ้นมาให้ดูว่ามันเออวันไหนวันไหนมีกิจกรรมอะไรมีปืนอะไรมาบ้างนะครับ ประมาณนี้นะครับนะก็จะเป็นด้านปืนปืนอะไรประมาณนี้นะครับลงเล่นได้เท่าไหร่ได้ปืนอะไรนะครับก็เป็นกิจกรรมประมาณนี้นะครับแล้วก็กิจกรรม เออไฟบูมนะครับไฟบูมเริ่มแต่วันที่ยี่สิบสองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามถึงวันที่สิบสามพฤษภาคมนะครับนะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับนะก็เป็นกิจกรรมประมาณนี้นำโทเค็นไฟนะครับถามว่าโทเค็นไฟแลกมาจากตรงไหนนะครับนะโทเค็นไฟสามารถแลกได้จากร้านค้าตรงนี้เลยนะครับนะร้านค้าตรงนี้นะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวผมเข้าให้ดูนะ ตอนนี้อยู่กับเว็บ Payzone นะครับผมนะจะมาสอนการเติมเงินนะครับด้วย True Money Wallet นะครับนะแล้วแต่คนชอบเลยนะครับนะผมจะเลือกเป็น True Money Wallet นะครับแล้วก็โอนไปทางเบอร์ ศูนย์หกสี่แปดหนึ่งแปดสี่สามเก้าห้า เลยแล้วก็ใส่เลขอ้างอิงนะครับแล้วก็กดยืนยันทำรายการจากนั้นก็รอตรวจสอบสักครู่และตังก็จะเข้าบัญชีนะครับนะก็แบบเข้ามาเลยแบบนี้เลยนะครับผมนะแล้วก็จากนั้นนะครับผมนะก็ผมจะไปเติมนะครับเป็นในด้านเงินมือถือสิบบาทพอนะครับแล้วจะเติมโชว์ว่าได้จริงนะครับกดยืนยันทำรายการก็รอนะครับว่าตังเข้าเลยเลยครับนะแล้วก็จะมาสอนนะครับเติมการเติมเกมนะครับแบบสุดคุ้มนะครับนะก็ผมจะเติมเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า diamond นะครับส่วนลดห้าเครดิตก็คือเหมือนหักไปเลยนะครับแบบห้าบาทนะครับก็เติมคือสี่สิบห้าบาทแล้วก็ใส่เลข ไอ ดี หรือว่า ยู ไอ ดี ของท่านนะครับแล้วก็กดยืนยันทำรายการจากนั้นก็จะขึ้นว่าสำเร็จนะครับนะก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ผมจะไปสุ่มนะครับแบบใหม่นะครับแบบว่าที่ผมปั๊มเพชรแบบปัจจุบันนี้นะครับก็คือเป็น เอ่อ อันนี้เลยนะครับเป็นด้านสุ่ม True Money Wallet อันล่างสุดนะครับสำหรับ Free Fire นะครับนะเป็นด้านสายยก Free Fire ไม่ควรพลาดเลยสำหรับวันนี้นะครับนะก็คือมาสุ่มกันได้นะครับสุ่มครั้งละสิบ Wallet เท่านั้นนะครับมีรางวัลมากถึงห้าสิบ True Money ถึง ห้าพัน เลยนะครับนะก็เดี๋ยวผมจะกดสุ่มไปเลยนะครับ โอเคนะครับนะ กดกดกดปึ๊บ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  อ้าวได้สี่สิบเจ็ดเครดิตนะครับนะก็ถือว่ายังเท่าทุนนะครับ ได้ห้าสิบ TrueMoney โอ้โหยังไม่ทันทำอะไรเลยห้าสิบ TrueMoney อีกแล้วนะครับผมนะก็คือประมาณนี้เลยนะครับคือแบบได้ไวมากนะครับนะประมาณนี้ ได้เก้าสิบบาทนะครับ TrueMoney เก้าสิบบาทนะครับนะคือแบบ ดวงดีเกิน ได้ TrueMoney ห้าร้อยพอ wallet นะครับผมก็จะพอแล้วนะครับก็จะเติมโชว์เลยนะครับจะไม่โลภมากนะครับเดี๋ยวลาภหายนะครับก็คือกดตรง TrueMoney Wallet นะครับที่เราไอ้นี่เลยนะครับที่เราสุ่มได้นะครับหรือว่าใครจะเอาไปแลก wallet ก็ได้นะครับก็ใส่เลขไปเลยนะครับแล้วก็กดยืนยันจากนั้นก็ประมาณนี้เลยนะครับนะก็จะขึ้นว่าทำรายการสำเร็จก็ได้เพชรฟรีเลยนะครับ กล่องปุ๊บนี่ตรงนี้นะครับเป็นทางด้านเออ skin นะครับนะโทเค็นไฟนี้เลยนะครับหมุนครั้งละสิบเก้า สิบเก้าเพชรนะครับนะก็ประมาณนี้นะครับแต่คือผมได้หมดแล้วเนี่ยดูเดถาวรปุ๊บถาวรถาวรถาวรมีแล้วนะครับนะมีหมดแล้วนะครับก็คือสิบเก้าเพชรเท่านั้นนะครับนะก็คือถ้าใครอยากได้เนี่ยก็ต้องตามกติกาแล้วก็ถ้าใครมือไวมือเร็วเนี่ยก็คือได้หนึ่งร้อยเพชรไปเลยสุ่มแบบฟรีๆอาจจะได้ถาวรก็เป็นได้นะครับบางคนสุ่มหนึ่งกล่องได้แล้วนะครับถาวรอะไรประมาณนี้นะครับนะก็คือหนึ่งพันหกสิบเพชรคลิปวิดีโอนี้มีแจกนะครับถ้าใครทำตามกติกากดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแล้วก็เข้าร่วมกลุ่มใต้คลิปนี้นะครับนะแล้วก็มีกติกาบอกทั้งหมดเลยสำหรับใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมกดคลิปนี้นะครับถึงสองร้อยไลค์ผมจะมาแจกเพชรให้นะครับนะประมาณนี้นะครับสำหรับไฟบูมนะครับนะก็จะรีวิวให้ดูว่ามีอะไรมาบ้างนะครับ โทเค็นไฟหนึ่งอันสามารถแลกเป็นทางด้านตรวจสัมภาระเครื่องตรวจจับหนึ่งอันสามารถแลกเป็นทางด้านกองไฟหนึ่งอันสามารถมาแลกเป็นทางด้าน เรียก airdrop นะครับนะแล้วก็โทเค็นไฟหนึ่งอันสามารถแลกเป็นทางด้านเอ่อแผนที่สมบัตินะครับแล้วก็สี่สิบอันโทเค็นไฟสามารถแลกเป็นกล่องศพนะครับ Volcanic Base นะครับแล้วก็ยี่สิบอันนะครับโทเค็นไฟสามารถแลกเป็นด้านเพลิงหงกระหน่ำสเก็ตบอร์ดนะครับแล้วก็สำหรับห้าอันนะครับนะโทเค็นไฟสามารถไปแลกเป็นเลสนะครับกล่อง เอ เค damage สองนะครับแล้วก็โทเค็นไฟสามอันสามารถแลกเป็นด้านปืนนี้เลยนะครับแล้วก็สามอันนะครับสามารถแลกเป็นด้านทางด้านเออ เอ็ม ซี เอ หนึ่ง นะครับนะประมาณนี้เลยแล้วก็แปดสิบอันสามารถแลกเป็นทางด้านไอวอลนะครับไอวอลลาวานะครับหรือว่าไอวอลกำแพงเคนิฟิลลี่นะครับนะแล้วก็แปดสิบอันนะครับสามารถเป็นทางด้านเออกระทะลาวาแพนนะครับนะประมาณนี้เลยนะครับ ห้าอันนะครับสามารถเล่นได้แลกเป็นทางด้าน เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ อันเก้าฮาวลูกซองไฟนะครับเป็นทางด้านนี้เลยแล้วก็ห้าอันอันนี้โทเค็นไฟสามารถแลกเป็นทางด้านเออเป็นทางด้าน เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง นะครับ เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง อันนี้นะครับนะก็จะเป็นด้าน อะไรเนี่ย Fast Farming Scus นะครับสเกลอะไรประมาณนี้แหละก็เป็นประมาณนี้นะครับนะสำหรับอันนี้แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับนะถ้าใครถามว่าโค้ดคลิปนี้ไม่แจกหรอครับพี่นะครับนะก็คือผมแจกนะแต่จะมาบอกว่าโค้ดเนี่ยผมจะแจกให้สำหรับพรุ่งนี้นะครับเป็นโค้ดมาใหม่นะบอกก่อนนะเป็นโค้ดมาใหม่แต่สำหรับคลิปนี้ผมจะแจกเพชรแทน หนึ่งพันหกสิบ เพชรนะครับถ้าใครอยากได้ก็ต้องทำตามกติกากดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับถ้าใครอยากได้เซตไหนเป็นหน้าสงกงสงกรานต์ เอ็ม เอ็ม แปด อะไร เอ็กซ์ เอ็ม แปด เอ็ม แปด อะไรประมาณนี้สามารถบอกกันได้นะครับซีซั่นสูงก็ซีซั่นหน้าเป็นอะไรนะครับรอดูเลยนะครับนะก็คือแบบมันสวยนะผมดูแล้วนะครับนะก็คือ ก็สวยอะประมาณนี้นะครับนะก็แบบ มันก็ได้เรื่องอยู่นะครับนะประมาณนั้นเลยนะครับนะแล้วก็สำหรับอันนี้เป็นเซตเออในร้านค้านะครับเป็นเซตแบบสวยเลยน่าจะ rare เลยแหละสำหรับเซตนี้ครับน่าจะ rare เลยแต่ถ้าเป็นเซตผู้ชายน่าจะ rare กว่านะครับนะสำหรับผมนะครับแล้วก็สำหรับอันนี้เป็นกระเป๋าสีขั้นสูงนะครับ หนึ่งพัน เพชรอันนี้ก็เป็นบัตรสร้างห้องนะครับนะก็อันนี้เป็นหัวกระต่ายนะครับหัวกระต่ายก็ราคาไม่แพงอันนี้เป็นทางด้านโจตานะครับโจตาก็ สวยอยู่นะสำหรับผมนะครับนะก็ประมาณนี้ถ้าใครอยากได้แบบบัตรเปลี่ยนชื่ออันไหนนะครับสามารถเมน ยู ไอ ดี เมนชื่อ Facebook แล้วก็ผมจะส่งทางด้านเออทักไปหาทางด้าน Facebook Message แล้วก็สามารถทักไปเลยนะครับ ว่าจะเอาอันไหนนะครับนะก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็แจกแบบประมาณ สองพัน เพชรได้รวมๆก็ไม่เยอะนะครับนะก็ประมาณ ห้าร้อย บาทถึง หกร้อย บาทนะครับนะแล้วก็สำหรับคืนนี้เอ้ยหันหลังทำไมล่ะมันนี่ซีนี่นะครับนะก็สำหรับคืนนี้นะครับนะถ้าใครที่ชอบคืนนี้ขอกดไลค์ขอกดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับนะสำหรับคืนนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับนะบ๊ายบายครับผม